สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนฮะ ขอต้อนรับทุกคนนะฮะ เข้าสู่การรายงาน Top 20 20 อันดับเกมที่ขายดีที่สุดประจำสัปดาห์กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ กับผม EternalDarkness ครับ Editor จากทางฝั่งเว็บไซต์ TechUp Thailand นั่นเองนะจ๊ะ อันนะไอ้ยะเจอกันอีกแล้วนะฮะ 20 อันดับเกมนี้จะมีการเคลื่อนไหวขึ้นลงหรือเข้ามาใหม่แต่อย่างใดนะครับ ต้องไปชมกันเลยดีกว่าอาจารย์
始め。
อันดับที่ 20 ร่วงลงมา 5 อันดับกันเลยทีเดียว เครื่อง 3DS ค่าย Nintendo เกม Demon Training อาจารย์ฮะ แบบว่าอาจารย์สอนเบื่อแล้วอะครับ อันดับที่ 19 ยังร่วงลงมาต่อเนื่องครับในสัปดาห์นี้เครื่อง Wii ค่าย Square Enix เกม Dragon Quest 10 นั่นเองครับผม อันดับที่ 18 ครับ ร่วงหนักเลยฮะ สงสัยกลองจะเก่าครับ เครื่อง 3DS ค่ายบันไดนัมโค เกมไทโกดัม Master Little Dragon and the Mysterious Orb เกมอื่นว่าร่วง เกมนี้ร่วงยิ่งกว่าร่วงอีกครับ ตกลงมาเพียบเลยฮะ อยู่ในอันดับที่ 17 ครับ เครื่อง PS3 ค่ายบันไดนัมโคเกม Tekken Tag Tournament 2 สู้เดี่ยวดีกว่าเฮ้ยไม่ต้องแท็กของใครหรอก อันดับที่ 16 ครับ อย่าเรียกว่าร่วงฮะ เรียกว่ากลิ้งตกเลยดีกว่าครับ เครื่อง PS3 ค่าย Spike Chunsoft เกม Kingdom of Amalur Reckoning
You are free to develop.
恐怖と欲望の闘争劇が。
อันดับที่ 15 ครับ ร่วงมาพอสมควรเหมือนกัน เครื่อง 3DS ค่ายบันไดนัมโค Run for Money Free from the Greatest Hunter in History
ゲームが始まった。
ร่วงหนักไม่แพ้กันครับ อันดับที่ 14 เครื่อง 3DS ค่าย Rocket Company เกม Medalot 7 ขัดสนิมบ้างก็ดีนะตัวเธอ เข้ามาใหม่ในสัปดาห์นี้ครับ ติด 2 อันดับเลยครับ ทั้งอันดับ 13 และอันดับ 9 เครื่อง PS Vita ค่าย 3D Publisher เกม Earth Defense Force 2017 Portable ต่อกันกับอันดับที่ 12 ครับ
In Pokemon Black version 2 and Pokemon White version 2, return to the Unova region 2 years later.
ร่วง ลงมาจากอันดับที่ 8 เครื่อง NDS ค่าย Pokemon Corporation เกม Pokemon Black
You'll encounter familiar faces, new Pokemon trainers, and
and White 2
メロン書くぜ。
อันดับที่ 11 ร่วงลงมาจากอันดับที่ 4 เครื่อง 3DS ค่าย Nintendo เกมชิน เอโกโคโรโคชิสึสงสัยจะเบื่อการวาดภาพเหมือน
叩くように。
เดินทางมาครึ่งทางแล้วครับ มาต่อกันอีกครึ่งหนึ่งกันเลยดีกว่าครับ เริ่มจากเกมนี้ฮะ ติดตั้ง 2 อันดับครับ อันดับที่ 10 เครื่อง Xbox 360 ครับ และอีก 1 อันดับครับ อันดับที่ 2 ของเครื่อง PlayStation 3 ค่าย Tecmo Koei เกม Dead or Alive 5 นะครับ เกมต่อสู้มันๆครับ พอออกวางจำหน่ายปั๊บก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าติดช่วงต้นๆในสัปดาห์นี้กันเลยทีเดียวครับ ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับว่าตัวเกมมันสนุกหรือตัวละครมันดูอึ๋มกันแน่
迷わない。
ข้ามขึ้นมาที่อันดับ 8 ครับ อันดับ 9 เรารายงานกันไปแล้วจำได้ใช่ไหมจำได้ โอเคผ่าน เครื่อง PSP ค่าย Square Enix เกม Final Fantasy 3 ครับ ตกลงมาจากอันดับ 1 เลยฮะ อยู่ได้ไม่นานครับ <laughs> เกมที่ยังคงความเป็น Final Fantasy เต็มตัวแบบนี้นะครับ แต่ก็ยังติดต้นๆในสัปดาห์นี้ก็ถือว่าดีดีดี เข้ามาใหม่ในสัปดาห์นี้ครับ กับอันดับที่ 7 เครื่อง PSP ค่าย Kadokawa Game เกม Koi to Senkyo to Chocolate Portable จากอนิเมะที่เพิ่งจบไปเมื่อไม่นานครับ สู่เครื่อง PSP อย่างสวยสดงดงามครับ กับตัวเอกที่จะต้องมาชิงตำแหน่งประธานเพื่อปกป้องชมรมอันเป็นที่รักของเขานั่นเองนะฮะ ตัวอนิเมะสนุกขนาดนี้ครับ ได้อันดับที่ 7 ไปในสัปดาห์นี้ก็ไม่แปลก
足りない言葉揺れる。
เข้ามาใหม่ในสัปดาห์นี้นะครับ กับอันดับที่ 6 เครื่อง PS3 ค่าย Square Enix เกม Sleeping Dogs
Square Enix and United Front Games have joined forces to bring you an open-world experience unlike any other.
เกมที่คล้ายกับ GTA แทบจะทุกประการครับ เพราะเป็นแบบ Open World เหมือนกันฮะ ด้วยความโหดดิบเถื่อนนะฮะ เอาใจขาโหดๆก็ไปเลยที
Known as the Pearl of the Orient, the island of Hong Kong is an energetic fusion of East and West, old and new.
เดียวครับ กับอันดับที่ 6 ในสัปดาห์นี้
It's one of the most vibrant.
ร่วงลงมาจากอันดับที่ 2 ครับ กับอันดับที่ 5 เครื่อง 3DS ค่าย Nintendo เกม New Super Mario Bros. 2 นั่นเองฮะ บอกได้อย่างเดียวครับ ลุงมาริโอนี่ขึ้นขึ้นลงลงตลอดฮะ เอาแน่เอานอนกับแกไม่ได้ วันนี้สงสัยจะขอเอาแรงก่อนนะหลานเอ้ย เข้ามาใหม่ในสัปดาห์นี้ครับ กับอันดับที่ 4 เครื่อง PlayStation Vita ค่าย Falcom เกม Ys Foliage Ocean in Celceta เกม Action RPG สุดมันตั้งแต่ชาติปางก่อน <laughs> โอ้ยตั้งแต่สมัยไหนตอนไหนแล้วเก่าแล้วนั่นกันนะฮะ พอมาทำใหม่นี่ก็สวยสดงดงามเหมือนกันครับอู้ ได้อันดับ 4 นี่ก็ถือว่ามันเยี่ยมยอดกระเทียมดองจริง ๆ นะ อันดับที่ 3 เครื่อง 3DS ค่าย Nintendo เกม Wagamama Fashion Girls Mode แน่นอนฮะ สาวๆ ทั้งหลายครับ โอ้โห ได้ใจเกมนี้ไปเต็มๆเลยครับ กับการแต่งหน้าทำผมเลือกชุดเท่ๆ ออกเดินแฟชั่นถ่ายนิตยสาร โอ้โห ถ้าสาวๆ ได้เล่นเกมนี้นะครับ มันคือสวรรค์ชัดๆ ใครมีเครื่อง 3DS นะฮะ สาวๆ ต้องมีเกมนี้อย่างแน่นอน
歴代シリーズ最大級のボリュームで送る G ジェネレーションシリーズ最新作。
อันดับหนึ่งในสัปดาห์นี้ครับ ตกเป็นของเครื่อง PSP ค่ายบันไดนำโคเกม SD Gundam G Generation Overworld นั่นเองนะจ๊ะ โอ้โห สาวกกันดั้มนี่เฮลั่นกันเลยทีเดียวครับ ตัวเกมนี่ อยู่แล้วครับ ออกมากี่ภาคกี่ภาคก็มันทุกภาคครับ ยิ่งเป็น Overworld ยิ่งมันใหญ่ครับ หุ่นรบนี่ก็เต็มเหนียว โอ้โห พร้อมสับแบบนี้ได้ที่หนึ่ง เอาขวัญใจใครๆ หลายๆ คน โดยเฉพาะสาวกกันดั้มเอาไปเลย และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลครับ จาก Top 20 20 อันดับเกมที่ขายดีที่สุดประจำสัปดาห์นี้ครับ ใครที่อยากรู้ข่าวสารข้อมูลอันไหนเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถไปที่เว็บไซต์ของ TechUp Thailand ในส่วนของเกมได้เลยครับ และก็ขอขอบคุณทุกวิดีโอนะครับ ที่คุณกำลังดูอยู่จากเว็บไซต์ของ YouTube ด้วยนะฮะ เอาเป็นว่าสัปดาห์นี้ผมขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับ มาพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ กับการรายงาน Top 20 20 อันดับเกมครับ จะมีอันดับไหนขึ้นหรือลงหรือเข้ามาใหม่ในสัปดาห์หน้านะจ๊ะ ก็คอยติดตามกันต่อไปนะครับ แล้วก็คอยสนับสนุนเว็บไซต์ของ TechUp Thailand ด้วยนะจ๊ะ เอาเป็นว่าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอตัวก่อนละบ๊ายบาย
私を救ってくれる光、誰にも奪わせはしない。
機動戦士ガンダムユニコーンは最新作エピソード5までのさまざまなシーンを再現。
うるさい。
梅雨払いをさせていただきます。
歪んだ体制は変えねばならんの。
トランザム。新たに参戦する数々の新規機体。
この俺が断ち切る。
GN ファン射出をする。
お前を倒してみんなを救う。お前の相手はこのガンダムグリーフだ。何？